บทที่หธรรมจักรกับวัฒนสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคัทเยตัตราโขภควาปัญจวัคคีเยพิกขูอมันเตสิเทวเมพิขเวอันตาปัปผะชิเตนะนะเสวิตัพาโยจายังกามีสุกามสุขันลิกานุโยโคม ฮินโนคัมโมโทปุช,ชะนิโกอะรันอะนาริโยอนัตถะสันหิโตโยจายังอัตตริกะกิละนาฐานุโพโยโ,โ,โยโคโโโทุโคอนาริโยอนัตถะสันหิโตเอเตเตพิกเวอุเพอันเตอ,อันุปะคัมมะ มัทิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจักขุกรรกรณีญาณกรณีอุปัสมายะอภิญญายะสัมโพทายะนิพานายะสังวัตติกัมะมากตมาจะสาพิขเวเมัทิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณก,กรณีอุปัสมายะ อภิญยายะสัมโพทายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัดถังคิโกมัคโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสางกัปรูสัมมาวาจาโมสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิคเวมชทิมา ปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะรณีญาณกะรณีอุป,ปะสะมายะอภิญญายะสัมโพทายะนิพพานายะสังวัตติอีทังโขปณะปิขเวทุกขังอริยะสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามารณะปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขโทมะนัสปายา สาปิทุกขาอปิเยหิสัมปะโยโคทุกโขปิเยหิวิปะโยโคทุกโขยัมปิดฉังณะลภะพะติตัมปิทุกขังสังคิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทางโขปณะ,ะพิกเวทุกขาสะมุ ทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภะวิกานันทิราคะสะหะคตาตันตระตันตราพิทะพินันทินีเสยยาทีทางกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโปหปนณะพิขเวนิขะนิโรธทุขะนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสาเยะวะตันหายะอเสสะวิราคะ นิโรธโธจาโคปฏิสันปฏินิสัโคมุติอนาลโยอีทางโขปนาพิขเวทุกขะนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัดทางกิโกภะกโขเสยยะที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนันุสุตเตสุธามเมสุจักขุงอุทธปฏิยานาะอุทธปฏิปัญญาอุทธปฏิวิชาอุทธปฏิอาโลโกอุทธปฏิตังโขปานิทางทุกขังอริยสัจจังปรินเยยยันติเมพิขเวปุเพ อนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปฏิยาณงอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปปิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริจยาตันติเมพิคเวปุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปฏิยาณงอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปปิอิทังทุกขะจะมุ ทยอ,อริยสัยจจันติเมพิกเวปุกเพอ,อาอน,นัณณสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพธิยานางอุทัพธิปัญญาอุทัฏิวิชาอุทัพธิอาโลโกอุทัพธิตังโขปะนิทังทุกขะสะมุทาโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกเวปุกเพอ,อาอนานุสุตเตสุธรรม,มเมสุจักขุงอุทัพธิยานางอุทัพธิปัญญาอุทัพิวิชา อุทปปิอาโลโกอุทปปิตังโขปะนิทังทุขสะสมุทาโยอริยสัจจังปาหินันติเมพิคเวบุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจากกลุ่มอุทปฏิญานางอุทปปิปัญญาอุทปปิ <c oughs> วิชาอุทปปิอาโลโกอุทปฏิีิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจินติเมพิคเว ปุเพอนานุสเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทปฏิยานาอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปปิตังโขปณิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกานับตับพันติเมพิกเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจกขุงอุทปฏิยานาอุทปปิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปปิอาโลโกอุทปฏิตังโข ปนิทางทุกขะนิโรธโอริยาสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิคเวภูเพอนะนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขงอุทภปิยาณังอุทปปิปัญญาอุทปปิวิชาอุทภปิอาโลโกอุทภปิอิทังทุธธก,กป Una, ปะขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยาสาัจจันติเมพิคเวภูเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักขงอุทภปิยาณังอุทปปิปัญญาอุทปปิวิชาอุทปปิอาโลโกอุทปปิ ตังโโปะนิทงังทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเตวะพาเวตัพันติเมภิคเวบุเพอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปปิยาหนังอุทปฏิปัญญาอุทปปิวิชาอุทปปิอาโลโกอุทปปิตังโโหปะนิทงังทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเมพิกเวบุเภอนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปฏิยานังอุทปฏิปัญ,ญาอุทปิวิชาอุทปฏิอาโลโกอ,อุทปฏิยาวกีวัจเะเมพิกเวอิเมสุจัตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัตตังทวทะสาการังยถาภูตังยนานัศสังณนะ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวะหังพิกเวสัตเทวะเกโลเกสมารเกสัพรมเกสัส,าสามามณะพรม,มนิยาปาชายะสัตเทวุนสายะอนุตตารังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจ,จันยาสิงยัโตจะโข,ขเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทะสาการังยถาภูตังยานัคสนังวิสุตสุวิสุธังอโหสิอัฐาหังพิกเวสะเทวะเกโลเกสมารกเกสะพัมเกสะัสนะพระมนิยาปปะชายะสะเทวะมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญยะ ปัญญาสิงยานันจะปณะเมทัสนังอุปอุทะปาทิออุปปาเมวิปมุติอยะมันติมาชาตินัตถิธานะปุนับพาว,วติอิธมะโวจะภควาอตะมะนาปัญจวัคคียาภิกข,ขวะภควโตภพาสิตังอภินันทุง อิมิสะมินจปะปะณะเวยยกรณะสมิงพัญยะมะมาเนอิยัสมะโตโกนทันยัสะวิระชังวีตละวีตละวีต,วตมังหลังธรรมะจักขุงอุทัปธิยังกินจิสะมุทัยธรรม,มังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ ปาวัตติเตจะภควตาธรัรมมะจักเกพุมมาเทวาสัตถามนุษสาวสูงเอตัมภควตาภารณะสิยังอิสิปะเตตเนมิคาเตออนุตรังธรัรมมะจักกลางปวัตติตังอปฏติวัติยังสมเนนะวะพมเนนาวาเทเวนะวามาเรนะวะพมนุนาวาเกนะจิวาโลกาสมินติพุมมานางเทวนางสาัตว์ทางสุตวะ จะตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงจะตุมมหาราชิกานางเทวานางสัทธางสุตตวาตาวะติงสาเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงตาวะติงสานางเทวานางสัทธังสุตตวายามาเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงยามานางเทวานางสัทธางสุตตวาตุสิตาเทวาสัทธามนุษสาวเวสุงตุสิตานางเทวานางสัทางสุตตวาสัตทางสุตตวา นิมมานติเทวาสัทธามนุษสาวสูงนิมมานตีนางเทวนางสัทธังสุตตวาปารนิมิตะวะสัวตีเทวาสัทธามนุษสาวสูงปารนิ an um มิตะวะสัวตีนางเทวนางสัทธังสุตตวาพระมกายิกาเทวาสัทธามนุษสาวสูงเอตัมภคะวตาภรณะสิยังอิสิปะตะเนมิคัตทะเย е, อุนุตรังธรรมะจักกลางประวัติตัง อปะติวติยังสมเนนะวาพะมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาภะมุนาวาเกนจิวาโลกสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุุปเตนะยาวะพมะโลกาสัตโทอปูลขจิอายัญจะทัสสะหัสสีโลกาทาตุสังกมปิสัมปะกมปิสัมปะเวทิ อป,ปะมโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโศจติกกรรมเมวะเทวนงทังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทา,า,านังอุทานสิอัญญาสิวตัตตโพกนทันโยัญญาสิวตัตตโพกนทันโยติอิติหิทางายสมัตโตกัญญะสั โกนทันยัตสะัญญาโกนทันโยตเตวะวะนามังอโหสีติ